สวัสดีครับพี่น้อย
สวัสดีค่ะหมอ
ครับผม
หมอพี่ครั้งที่แล้วที่เราประชุมกันน่ะ พี่ได้ยินหมอพูดคำว่ายาสกัดไข้มันเป็นคำโบราณโบราณเลยอยากรู้ว่าหมอไปเอาคำนี้มาจากไหนอะหรือว่าหมอไปอ่านอะไรมาเลยอยู่ดีๆก็พูดคำนี้แล้ววันนั้นเนี่ยมันเหมือนเราไม่ได้มีเวลาพอพี่เลยไม่ได้ถามหมอสักเท่าไหร่อยากให้หมอให้คำนี้อยู่ดีๆพูดมาจากอะไรหรอหมอไปอ่านอะไรเจอมา
ครับ เออมันเป็นคำที่ติดอยู่ในใจผมมาประมาณผมว่ามีหลัก20 ปี เพราะว่าอย่างนี้ครับปกติแล้วอ่ะปัจจุบันอ่ะ คือเขาว่าสกัดไข้อ่ะมันเหมือนกับว่าโอเคเราจะให้ยาเนี้ย ก่อนที่เราจะเป็นไข้เพื่อที่จะไม่ได้เป็น
อย่างเช่นคำว่าเหมือนยาภูมิแพ้ที่พี่เป็นพี่ก็จะกินต่อเนื่องเพื่อที่จะไม่ให้มีอาการอย่างนั้นอืม
ผมว่าคนละอย่างกัน
อ่า
เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้ concept แบบนี้ละ
ค่ะ
คือเราจะไม่ได้ใช้ให้กินยาอะไรก่อนเพื่อที่ไม่ให้ไม่เป็นไข้แต่เราต้องเป็นอะไรก่อนแล้วเราค่อยไปกินยาลดไข้ถูกไหมปัจจุบันอ่ะเราจะได้ยินแบบอ่ะพาราเซตามอลเป็นยาลดไข้แต่เราจะไม่เคยได้ยินว่าพาราเซตามอลเป็นยาสกัดไข้เพราะสกัดคือ
ค่ะ ค่ะ
เป็น prevention อ่ะก่อนที่มันจะเป็น
อ่า
ทีนี้ ย้อนกลับไปผมก็เห็นไอ้คำนี้ครั้งแรกจากนิยาย
เรื่องอะไรคะ
นิยายชุดเพชรพระอุมาครับ
โอ้โหเก่ามากเลย
ก็คือตอนนั้นน่ะที่ผมเริ่มอ่านเพชรพระอุมามันเป็นตอนช่วงที่ผมกำลังจะเอนทรานเอนทรานนี่คือผมแบบเป็นเอนทรานรุ่นสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นน่ะคือตอนนั้นมัน
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ย ระบบที่รับหมอครับมันยังเป็นสอบตรงอยู่มันหมายความว่าตอนม.6
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้าสมมติว่าเราสอบตรงติดไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
แปลว่าเทอมสองเราว่างละ
อ๋อ
อันนั้นคือ
ก็แค่เรียนให้จบ
ก็คือนั่งนั่งนั่งเล่นกับเพื่อนนั่งอะไรไปจนมาเรียนจบไป
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นน่ะพอผมอ่ะ สอบเข้ามหาวิทยาลัยติดตั้งแต่ตอนม.6 เทอมหนึ่งใช่ไหมพี่หลังจากพอม.6
ค่ะ
เทอมสองอ่ะผมก็ว่า
เลยอ่านนิยายไปเรื่อย
พอว่างเสร็จปุ๊บอะเราก็เลย เราอยู่ดีๆอ่ะผมจำได้ผมก็แบบเดินเดินไปแบบร้านหนังสือว่าเออไอชื่อเนี้ยเคยได้ยินมานานละ
ๆค่ะ
ก็เลยไปหยิบมาอ่านดู
ค่ะ
ซื้อมาเล่มหนึ่งซื้อมาเล่มหนึ่งปุ๊บอ่านจบที่บ้านก็รีบกลับไปซื้ออีกเล่มหนึ่ง
ค่ะ รู้สนุกมากขนาดนั้น
เออตอนนั้นแบบรู้สึกว่าโอ้ยผมไม่เคยอ่านนิยายอะไรสนุกขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ค่ะ
อ่ะยาสกัดไข้ก็มาจาก ใน
หนังสือเล่มนั้น
หนังสืออันนี้แหละ
อ่า
มี 48เล่มเนาะพี่เนาะ
โอ้โห
ทีนี้พอมันมี48เล่มอ่ะตอนที่เราเป็นเด็กมัธยมอ่ะเราไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถูกไหมพี่
ไม่ห้องสมุดไง
มัน เล่มละ200กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยผมจำไม่ได้ ก็เป็นหลักหลายหลายพันอ่ะ
แล้วทำไมหมอไม่ยืมห้องสมุด
เออไม่มีตอนนั้นหมายถึงห้องสมุดที่โรงเรียนอ่ะ
ไม่มีหนังสือนิยายเรื่องนี้
ถ้าจะไปแต่ว่าโรงเรียนผมอะมันอยู่ใกล้ หอสมุดแห่งชาติ
ค่ะ
จริงๆอ่ะจะเดิน
ไปยืมก็ได้แต่ไม่สะดวก
เออ
ไม่สะดวกอ่ะ
เราก็เลยต้องหาวิธีหาตังค์
ค่ะ
ก็เลยสอนพิเศษเพื่อเอาเงินเนี่ย
ไปซื้อนิยาย
จาก เออ
อ่า
ผมจำได้เลยก็คือเป็นอันแรกเลยที่ผมแบบต้องพยายามรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องหาเงินละเพราะว่าฉันน่ะอยากได้หนังสือมาอ่านอ่ะก็ไปสอนพิเศษแล้วก็หาตังค์มาซื้อเพชรมาอ่านทีนี้ไอยาสกัดไข้เนี่ยกลับมามันก็เป็นชื่อ
ค่ะ ค่ะ
เพชรพระอุมามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ ตามหาคนหาย
อืม
มีคนคนนึง
ค่ะ
หายไปเราก็เลยต้องมีคณะเดินป่าเนี่ย
ค่ะ เพื่อตามหา
ไปเดินตามหาไปเอาตัวเขากลับมา
ค่ะ
โดยที่คนพอป่าสมัยก่อนอ่ะอันนี้เป็นป่าที่ติดกับประเทศพม่าสมัยก่อนแบบ
เชื้อโรคอาจจะเยอะมาเลเรียอะไรพวกนี้
ไทยไทยก็จะเป็นแบบโอ้ มีป่ายัง
ปลาดิบชื้นประมาณนั้น
อุดมสมบูรณ์
อ่า
เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่ไปอ่ะมันก็จะมีตัวพระเอกก็คือเป็นพรานนำทาง
ค่ะ อืม
ก็คือชื่อรพินทร์ไพรวัลย์
ต้องมีความรู้โบราณในการรักษาไข้นี่หรอ
ไม่รพินทร์ไม่มีความรู้
โอเค
รพินทร์เป็นพรานนำทางแต่ว่าคนที่มีความรู้อ่ะคือนางเอก
ค่ะ อ่า
นางเอกคือหม่อมราชวงศ์หญิงแพทย์หญิง
ค่ะ
ดารินวราริศ
อ่า
คนเนี้ยก็คือจะเป็นหมอ
ค่ะ
แต่ก่อนน่ะหมอครับเขาจะไม่ได้มีเรียนต่อเฉพาะทางเพราะฉะนั้นน่ะคนที่
ค่ะ
อันนี้คือ setting ปีประมาณพ.ศ. 2500 ถ้า 2504 ผู้ใหญ่ลีจะตีกลองประชุมแต่ว่าอันเนี้ย
อันนี้ หลังจากนั้นเออโอเค
อันนี้มันประมาณปี 2500 2507 ประมาณนี้ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย นางเอกเนี่ยก็เลยแบบไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะหมอประจำคณะ
ค่ะ
แล้วเสร็จ
มีปลาและมีหมอและแล้วก็ผู้ค้นหา
โอ้ไม่คือทุกคนเป็นผู้ค้นหาหมด
เป็นขบวน ค่ะแต่ว่าเป็นทีมอ่ะโอเค
ก็คือจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่า มีราชสกุลวราริศเนี่ย
ค่ะ
เขาทะเลาะกัน
ค่ะ
เรื่องผู้หญิงปี
อื ม
ราชสกุลวราริศเนี่ยคุณพ่อเสด็จพ่อเสด็จแม่เสียหมด
ค่ะ
แล้วก็มีลูก3คน
ค่ะ
ก็คือใหญ่กลางน้อยพี่ใหญ่พี่ชายกลางแล้วก็ชื่อน้อยเขาจะแทนตัวเองว่าน้อย
ค่ะ
เป็นลูกสาวคนเล็ก
คิดถึงบ้านใส่ทองอยู่
ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือพี่ชายคนโตกับพี่ชายคนกลาง
ค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงแล้วเราพี่ชายคนกลางก็เลยเหมือนแบบ
ค่ะ หนีเข้าป่า
น้อยใจ
อ๋อ
หนีเข้าป่าไปแบบงั้นฉันไปตายเอาดาบหน้าแล้วกัน
อ่าไม่สมหวังความรัก
ประมาณนี้ เพราะว่าทะเลาะกับพี่ชาย
อ่า
คนโตก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นเข้าป่าไปปรากฏว่าพี่ชายคนโตอ่ะก็รู้สึกผิด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย โดยที่น้องสาวอ่ะเป็นคนที่แบบไปบอกเฮ้ยงั้น พี่ชายคนโตชื่อเชษฐา
ค่ะ
หม่อมราชวงศ์เชษฐาวราริศเนี่ยก็บอกว่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ setting ให้เป็นแบบนี้ก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปตามหา
ชายกลาง
ชายกลางที่ชื่ออนุชาอ่ะเชษฐาอนุชาแล้วก็ดาริน
ค่ะ ราชา
ทีนี้ คุณชายกลางเนี่ยคุณอนุชาวราริศเนี่ย
อนุชา ค่ะ
เวลาสมัยก่อนเวลาเป็นพรานป่าเขาจะมีแบบนามแฝง
อื
เขาก็จะแบบเปลี่ยนชื่อไม่อยากให้ใครมารู้จักฉันละ
ม ไม่อยากให้รู้อ่า
ฉันแบบตัดขาดจากอารยธรรมละก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นชดประชากร
ปลอม
สมัยก่อนชื่อมันจะมีเสน่ห์เนาะ
ค่ะ
ชดประชากรแล้วก็เดินเข้าไปตามหาขุมทรัพย์ที่พระอุมา
ค่ะ
ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ลี้ลับ concept แบบนี้
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มนี้เขาก็เลยก็เริ่มจากคุณชายเชษฐาแล้วก็หม่อมราชวงศ์หญิงดารินเนี่ย
ค่ะ
มีเพื่อนสนิท ชื่อพันตำรวจตรีชัยยันอนันตรายเหมือนเป็นเพื่อนอ่ะเหมือนเพื่อนสมัยเด็กเอางี้
อ่า
ก็สามคนเนี้ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะไปตามหา
อ่า
สองคนนี้ตามหาพี่ชายกับน้องชาย ถูกไหมก็คือน้องชายของเชษฐาพี่ชายของดาริน
อ่ะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับยาสกัดไข้เนี่ย
ก็นี่ไงพี่เห็นเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะเดินทางเข้าไปสู่ป่ากัน
ค่ะ
ไอ้เพชรพม่าเนี่ยอยู่ในป่าไทยติดกับพม่า
ค่ะ ค่ะ
ก็มี คุณเนี่ย ร้อยตำรวจเอก นอกราชการชื่อรพินทร์ไพรวัลย์เนี่ย
อ่าฮะ
เป็นคนเดินทางนำทางเข้าไป
เป็นคนนำทางนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ใน setting ตอนนั้นน่ะมันก็จะเป็นว่า ดารินเนี่ยเป็นหมอประจำคณะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคนที่แบบ ดูมีความเป็นหมอมากก็จะบอกว่าเอ้ยเดินไปเวลาทุกครั้งเดินทางก่อนที่จะนอนเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีการแจกยาสกัดไข้
ค่ะ ทุกวัน โอ้
ยาสกัดไข้แล้วผมก็แบบตอนนั้นอ่านอ่ะพี่ย้อนกลับไปผมม.6
ค่ะ
พี่ฉบับ48เล่มอ่ะผมอ่านจบเป็นหลักไม่กี่สัปดาห์
อืม
เฮ้ยผมอ่านมาแล้วหลายเล่มมาก
ค่ะ
แปลว่าผมก็ต้องตั้งใจสอนพิเศษจริงๆเนาะถึงหาเงินมาซื้ออ่ะทีนี้พอเสร็จปุ๊บอะในเวลาพอเราอ่านหนังสือก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มียาสกัดไข้อยู่ตลอดเลยเว้ยแต่ถามว่ามันก็ติดอยู่ในใจผมว่ายาสกัดไข้มันคือยาอะไรวะ
ค่ะ ซื้อได้ค่ะ ค่ะ นั่นแหละสิในปัจจุบันนี้นะ
เพราะว่าพอเราเรียนหมอแล้วเราก็แบบเราก็ไม่เคยได้ยินว่ายาสกัดไข้
ใช
ม่าก่อน
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่ผมคุยกับพี่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็อยู่ดีผมก็นึกถึงเรื่องนี้ได้ขึ้นมาผมก็เลยไป search ตอนแรกไป search Google
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีเนาะ
เออ
ก็เลยไปถาม AI ว่าเอ้ยไอยาสกัดไข้ในพระอุมาเนี่ย
มันคือยาอะไร
มันคือยาอะไร
ค่ะ
ให้พี่ทาย
ยานอนหลับ
ยาสกัดไข้
อ้าวก็นอนหลับพักผ่อนเพียงพอร่างกายแข็งแรงก็จะไม่มีไข้ไง เพราะตามหลักของเราเป็นคนไข้คนที่จะเป็นไข้ได้ก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอได้รับเชื้อแล้วก็ทำลายได้
แต่จริงๆอันเนี้ยตอน ย้อนกลับไปก่อนก่อนที่ผมจะถาม AI อันเนี้ย ผมก็มีความคิดของผมว่ายาสกัดไข้อะน่าจะเป็นพี่เคยได้ยินเรื่องยาทำใจไหม เคยได้ยินชื่อ
อ๋อแอสไพรินนะสิอ่า
อ่าแต่ก่อนเนี่ยมันชื่อยาทันใจ
ค่ะเคยได้ยิน
แล้วก็เปลี่ยนเป็นยาทำใจคือหมายความว่าทันใจสักพักมึงต้องทำใจละเพราะว่ากระเพาะจะเป็นแผลหรือไม่งั้นก็คือกินไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวจะเพราะว่าแบบปวดมากเราจะเสียชีวิต
ทำใจ กินมากใช่อ่า อ่า มันเป็นยาละลายริ่มเลือดใช่ไหม
เออสมัยนี้เราใช้เป็นยาละลายริ่มเลือดแต่มันมีฤทธิ์แก้ปวดด้วย
ค่ะ อ๋อ
สมัยก่อนน่ะผมเลยจนผมเรียนจบมาผมเข้าใจมาตลอดว่ายาสกัดไข้คือแอสไพรินแน่เลย
เออค่ะสุดไม่ใช่
ปะ ไม่รู้เพราะว่าพอไปถาม
อืม
AI อ่ะ
ค่ะ
AI ตอบว่าควินิน ควินินคือยารักษามาลาเรียครับ
อ๋อ
คือผมแบบรู้สึกเปิดโลกมากว่าเฮ้ยผมก็ถามผม พอผมถาม AI ว่า ยาสกัดไข้ในเพชรพระอุมาเนี่ยมันคืออะไร
อืม ค่ะ
ตอนแรกที่บอกไปถาม Google แบบมันจะเป็นแบบยาสมุนไพรผมรู้สึก
ไม่น่าจะใช่
เออว่าไม่ใช่อ่ะพอไปถามนั้นบอกเป็นควินินผมก็บอก
เออใกล้เคียง
จริงเหรอแม่ผมถามจริงเหรอคิดว่าไม่ใช่นะ
เออ
มันก็บอกว่าแน่นอนเลยครับ <laughs> แน่นอนเลยครับ
เพราะยา ใช่เพราะว่ายาควินินมันมีมาตั้งนานแล้วเนอะ
ควินินเนี่ยมีมาประมาณ400ปีละ
ค่ะ
นานมากยา ซึ่งยาควินินเนี่ยมันเป็นยารักษามาลาเรีย
ค่ะเหมือนกับดูหนังไทยโบราณหนังพีเรียดอะมันก็มีเกี่ยวกับด็อกเตอร์คนหนึ่งที่มาเมืองไทย จะจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร
อ่า
อือฮะ
แล้วก็ผมแต่ว่าผมก็เลยไปลองหาความรู้มาแต่ออกตัวเรื่องผมเป็นหมอสูนะผมไม่ใช่หมอโรคติดเชื้อ
ค่ะ อ่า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 
ผมก็จำไอ้พวกยารักษามาลาเรียไม่ค่อยไม่
อันนี้ก็เล่าไปเถอะอ่า ไม่ค่อยรู้เออ
ได้เก่งขนาดนั้นหรอก
ค่ะ
ก็คือพอไปหามาเขาบอกว่าเฮ้ยปัจจุบันน่ะแต่ก่อนน่ะ ไอ้ควินินเนี่ยเราใช้เป็นยาป้องกันมาลาเรียจริง แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช้แล้วเพราะว่ามันมีความรู้ที่มันพัฒนามาว่าอย่างนี้
อืม
น่าสนใจมาก คือเขาบอกว่าไอ้ควินินเนี่ย มันเริ่มมาจากตั้งแต่สมัยก่อนที่แบบยังในยุคล่าอาณานิคมอยู่
ค่ะ
แล้วก็พอทหารตะวันตกอ่ะพอเขาไปล่าอาณานิคมพวกแอฟริกาเอเชียนู่นนี่นั่นแล้วเป็นอยู่
มีไข้ป่า
มันมีไข้ป่าไข้ป่าก็คือเป็นไข้จับสันไข้ป่าเนี่ยเป็นชื่อของมาลาเรียทั้งหมด
อืม ค่ะ มา อ่า ค่ะ
จริงๆอ่ะมาลาเรียเนี่ยมันมีชื่อแบบไม่ทางการภาษาอังกฤษอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ชื่อว่า Black Water Disease โรคน้ำดำฟังดูโคตรน่ากลัวเลย
ใช่ น่ากลัวมาก
ให้พี่เดา น้ำดำมาจากอะไร ตอนแรกที่ผมอ่านอ่ะ
น้ำดำ
ผมเข้าใจว่าเอ้ยน่าจะเป็นแบบมันเกิดจากยุงเนาะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นแบบน้ำแล้วมันสกปรก
อืม น้ำที่สกปรกเออ
ไม่ใช่คือมาลาเรียเนี่ยเชื้อมันจะเข้าไปในเม็ดเลือด แล้วมันทำให้เม็ดเลือดอะแตกพอแตกปุ๊บปัสสาวะอ่ะ
เป็น
มันก็เลยเป็นสี
เข้ม
ใช่ก็เลยว่าเป็น black water disease อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ผมเหมือนกัน
อ๋อ โอ้ก็คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยก็ อันนี้เหมือนกับเป็นยาเหมือนครอบจักรวาลสมัยก่อนไหมเนี่ยไอตัวยาคลินิก
ก็คือมันเหมือนกับว่าถ้าพี่เข้าป่าเขาก็จะให้ยาควินินไปเพื่อที่จะได้แบบไม่เป็นมาลาเรียแต่ที่มันน่าสนใจมากๆคือมันใช้ผิดวิธี
ค่ะ อืม อ่ะ
คือพอเรา
เพราะว่าความรู้สมัยก่อนอาจจะไม่มากพอประมาณนั้นป่ะหรือว่าไง
เมื่อกี้ผมเล่าให้พี่ฟังว่ามันเริ่มจากการทหาร
ค่ะ
ปรากฏว่าพอคือคนที่เป็นมาลาเรียมันก็จับสันทำนู่นทำนี่ไม่ได้เลยรบไม่ได้
อืมอืม ค่ะ
ไอยาเนี้ยจริงๆมันไม่ได้ทำให้มาลาเรียหาย มันไม่ได้ป้องกันมาลาเรียแต่มันหยุดไม่ให้เกิดอาการ
อ๋อไปกดอาการ
มันทำให้ไอ้มาลาเรียเนี่ย มันแบบจริงๆมันยังฟักอยู่ตัวเยอะแยะไปหมดเลยเพียงแต่ว่ามันอาการมันไม่ออกเพราะฉะนั้นอ่ะคุณไปรบได้
เออเออเออ อื
ทีนี้
ม
พอความรู้ปัจจุบันก็บอกว่าอันเนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
ในเรื่องของการเป็นยา เพราะฉะนั้นอ่ะยาสกัดไข้สมัยที่พอไปอ่านก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคปัจจุบันเนี้ย
อืม
มันคงเรามันไม่มีแบบนี้แล้วแต่ว่าก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันน่าสนใจดีเลยนะผมก็เลยมาเล่าให้พี่ฟังเรื่องยาสกัดไข้
มาเล่าให้ฟัง อ๋อ คำว่าสกัดไข้ก็คือจริงๆก็คือการกดไข้กดอาการให้แสดงออก น่าจะเป็นประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะพอมันไปกดมันก็เลยเหมือนกับสกัดไม่ให้มีอาการเกิดขึ้น
เออผมว่าอันนั้นมันคือความเข้าใจผิดมากกว่ามันคือความเข้าใจผิดตั้งแต่สมัยโบราณแต่ว่าเพราะว่าคุณรพินทร์ไพรวัลย์เนี่ยเขา
อ่า ค่ะ
มีโรคประจำตัวคือมาลาเรียแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบทุกครั้งที่เขาจับสัตว์เนี่ยเขาจะอยู่กับนางเอกป่ะเขาจะอยู่กับนางเอกมันก็เป็นซีนโรแมนติกไป
เขาก็กินยามัน อ๋อ
ในแง่
ในนิยายอ่า
ในแง่นั้นก็คือถือว่าเป็นแบบหนึ่งในนิยายที่ผมแบบอุ้ยผมรักมากตลอดกาลประมาณนี้